อ่ะตามวันนะคะลูกค้าเนาะไม่งงเนาะสงสัยตรงไหนถามทีมงานได้เลยนะคะ นะคะอยากได้ส่วนไหนเพิ่มเติมแจ้งทีมงานได้เลย นะคะเมื่อสักครู่แนะนำค้างอยู่ที่ทีวี นะแล้วก็เดี๋ยวช่วงจัดกิจกรรมเนี่ยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีส่วนลดมีโปรโมชั่นวันแรก วันนี้ก็จะมีทั้งหมดกี่รายการ หกรายการเนาะมีทั้งหมดหกรายการนะคะลูกค้า 1,900 กับ 90 บาทนะคะแต่ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามทีมงานที่บูธของพานาโซนิกได้เนาะ คุณแจกได้สิทธิ์ค่ะลูกค้านะคะลุ้นทองคำนะ ลุ้นรับทองคำเนี่ย
จำนวนจำกัด เดี๋ยวผมจะเรียกจากสินค้าตัวแรกก่อนนะครับ เป็นตัว power bank นะครับ power bank สวัสดีลูกค้าท่านสวัสดีลูกค้าทุกท่านตอนนี้ก็ใกล้ได้ช่วงเวลาสินค้านาทีทอง
ความสุขดีกว่านะคะลูกค้าเดี๋ยวตอนเที่ยงเดี๋ยวเจอกันนะคะพร้อมกับกิจกรรมมากมายต้องมาช่วงนาทีทองรอบนี้พักเบรกสักครู่ นะหรือว่าสำหรับใครที่บอกว่าเป็นลูกค้า
ครับพี่ยุ้ย เดี๋ยวช่วยรบกวนถือป้ายสักนิดหนึ่งโอเค
เริ่มต้นเขาจะเริ่มต้นที่
หรือเขียนตามเบอร์นี้เบอร์นี้เลยบอกให้
นะรอบแรกเป็นของทองค่ะเราจะขึ้นมาปุ๊บประกาศเป็นชื่อใคร
เดี๋ยวจัดการให้5ที่2 waiting ค่ะ waiting ค่ะ 3มาอีกจ้ะ4ไปจ้ะ5 5คนนี้เดี๋ยวรอของแป๊บเดียว
เครื่องมาจากหมายเลข4ครับ เครื่องมาจากหมายเลข3ครับเครื่องมาจากหมายเลข3โอเคครับผม ตอนนี้ power bank เรานะครับยังเหลืออยู่ 15 16โอเค โอเคครับตอนนี้ไมโครเวฟครบแล้วนะครับไมโครเวฟครบแล้วผมแนะนำให้
นิดนึงเดี๋ยวมันจะซ้อนแล้วเดี๋ยวจะหารับไม่เจอจ้าพี่จ๋ารบกวนนิดนึงนะจ๊ะ
สำหรับ
ของถูกจะได้แน่นอน
ไมโครเวฟนะครับ 36 36